โอเคครับ สวัสดีเพื่อนๆชาว Cabal กันด้วยนะครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ทู แม็ก นะครับ วันนี้ผมจะมาสรุปดัน หนึ่งร้อยสามสิบห้า บอลส้มนะครับผม ผมลงทั้งหมด ห้าสิบ รอบเนาะ แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูสรุปกันนะครับ ว่าผมจะได้เป็นอะไรบ้างนะครับผม ไอไอเทมที่ผม drop นะ ส่วนใหญ่จะเป็นเศษกำไรนะครับ แล้วก็หินขาวกับหินแดงเนาะที่ drop มีแค่นี้นะครับ ที่ drop นะ ก็คือผมได้กำไรมาทั้งหมด สิบสาม วงนะครับ ไอ้วงเนี้ยมันจะไม่ผูกมัดเนาะ ผมลองตั้งไว้ สิบ เอ็ม นะครับ ออฟมันก็ขี้กากเนาะ ออฟมันก็ขยะนะ เอาง่ายๆ แต่ไม่รู้ว่ามันจะออกไหม ก็คือลองตั้งไปเล่นๆนะครับ เผื่อออกมันก็ได้เยอะกว่าที่เราเอามาย่อยเนาะ เอามาย่อยเป็นเศษกำไรมันก็ยังได้เยอะกว่านะครับ ถ้าออกนะ แต่ว่าผมจะคิดเศษกำไรเป็น สิบสาม ไปเลยนะครับ เผื่อไอ้วงนั้นมันไม่ออก ก็คิดเป็น สิบสาม ไปเลยนะครับ มันอันละ ห้าล้าน ห้าล้านเนาะ ห้าล้านสองแสนนะ คูณ สิบสาม ก็จะเป็น หกสิบเจ็ดจุดหกแสนนะ ลองตั้ง หกสิบเจ็ด นะครับ หกสิบเจ็ด หกแสน เฮ้ย หกสิบเจ็ด เอ็ม เออ หักลบภาษีแล้วเหลือ หกสิบ เอ็ม นะครับผม อันนี้ค่ากำไรอย่างเดียวนะ ไอเศษกำไรนะ ค่าเศษกำไร เดี๋ยวงงนะครับ ค่าเศษกำไรนะครับ หกสิบ เอ็ม นะครับผม แล้วก็เป็นไอ้กำไรไฟเตอร์บวกห้าอันนี้ เก้า เอ็ม นะครับ แล้วก็หินขาวกับ หินขาวเนี่ยได้มา หนึ่งร้อยสี่สิบสอง ก้อน หินแดงได้มา เจ็ดสิบหก นะครับ หินขาวขายออกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ ค่าหินขาวเนี่ยหักลบภาษีแล้ว อ่า เหลือ หนึ่งร้อยสิบสอง เอ็ม นะครับผม แล้วก็ค่าหินแดงตัวนี้หักลบภาษีแล้ว โห ราคาปรับอีกแล้ว หักลบภาษีแล้วเหลือ สามสิบเอ็ด เอ็ม นะครับ โห หิน หินแดงลงโคตรเยอะนะ ก็หมดแล้วนะครับผม ห้าสิบ รอบเนาะ เศษทั้งหมดนะ ไอเทมทั้งหมดนะ หมดแล้วนะครับ มีแค่นี้นะครับผม ห้าสิบ รอบดับกำไรมาทั้งหมด สิบสาม วงนะ เพื่อนๆ เดี๋ยวเรามาลองคิดกำไรขาดทุนกันนะ ค่า ค่ากำไร หกสิบ อ่า ค่าเศษกำไร หกสิบ เอ็ม นะครับผม บวกกับ อ่า กำไรไฟเตอร์บวกห้านี้ เก้า เอ็ม นะ แล้วก็บวกกับหินขาว หนึ่งร้อยสิบสอง เอ็ม แล้วก็ค่าหินแดงอีก สามสิบเอ็ด เอ็ม นะครับผม ตัวนี้ สามสิบเอ็ด เอ็ม เนาะ เอ่อ เราจะได้กำไรอยู่ที่ สองร้อยสิบสอง เอ็ม นะครับ สองร้อยสิบสอง เอ็ม นะ สองร้อยสิบสอง เอ็ม โอเค ลิ้นผมเป็นไรครับเนี่ย สองร้อยสิบสอง เอ็ม นะครับ แล้วก็ค่าดันตอนนี้ พาไปดูนะครับ ค่าดันตอนนี้ อยู่ที่ดันละ เจ็ดแสน เจ็ดแสนห้าหมื่น นะครับผม เจ็ดแสนห้าหมื่น คูณกับ ห้าสิบ ค่าดันจะอยู่ที่ สามสิบเจ็ด เอ็ม สามสิบแปด คิดไป สามสิบแปด เนาะ มันมีเศษนะ ก็ปัดไปเป็นเลย สามสิบแปด โอเค เรามาลองหักลบกันนะครับผม ค่าดัน สามสิบแปด เอ็ม นะครับ ลบกับกำไรเมื่อกี้ หนึ่งร้อยสิบสอง เอ็ม เอ้ย สองร้อยสิบสอง เอ็ม นะครับผม เราจะได้กำไรทั้งหมดอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ เอ็ม นะครับผม อันนี้คือกำไรล้วนนะ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ เอ็ม ก็ถือว่าลงทุนน้อยแต่กำไรเยอะแล้วกันนะ มันเป็น คุ้มครับ คุ้ม ถ้าสำหรับตัวส่วนตัวผมนะ ผมมองว่าดันไอ้บอลส้มบอลเขียวเนี่ย คุ้มนะครับ ยิ่งลงเยอะยิ่งคุ้มเนาะ มันเป็นดันเอาไว้หา เอ็ม โดยเฉพาะนะครับ สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่แบบ ไม่ค่อยอยากไปกับเพื่อนหรือว่า เขาเรียกว่าไงอะ อยากลงคนเดียว อยากแบบลงชิลๆอะไรเงี้ย บอลส้มกับบอลเขียวเนี่ยจะตอบโจทย์มากนะครับ สำหรับเอาไว้หา เอ็ม เนาะ แล้วยิ่งถ้ามีของดีๆตกอะ เอ้ย มัน drop เจาะขาวด้วยนะ ดันส้มอะเพื่อนๆ เจาะขาวเจาะแดงก็ drop นะครับ อยู่ที่ดวงเนาะ ถ้า drop มาเนี่ยก็ถือว่าเหมือนลงดันใหญ่แหละนะ แต่ว่าไอ้พวกไอเทมพวกชุดพวกอาวุธอะไรเนี่ย โคตรแบบโคตรห่วยอะ ดันส้มอะ เอาง่ายๆ ส่วนใหญ่จะเน้นเป็นหินกับกำไรเนาะ แล้วก็เอามาเอากำไรมาย่อยเอานะครับ ให้มันเป็นเศษ มันจะขายได้คุ้มกว่า มันจะคุ้มก็ไอ้ตรงนี้แหละ ไอ้บอลส้มกับบอลเขียวเนี่ย ไอ้ตรงเศษกำไรนะ โอเค หากเพื่อนๆชอบก็ฝากกดไลค์ ฝากกดแชร์ ฝากกดติดตามให้ผมด้วยเนาะ เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ แล้วก็เพื่อนๆท่านไหนที่อยากให้ผมทำคลิปอะไรหรือว่าอยากให้ผมลงดันไหน หรืออยากให้ผมทำอะไรก็ลองคอมเมนต์ใต้คลิปได้นะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็สรุปเป็นที่เรียบร้อยเนาะ หากมีอะไรสอบถามก็คอมเมนต์ได้เหมือนกัน ใต้ ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับผม โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผม แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม บ๊ายบายครับ